กดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนหนึ่งไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมช่วยกันหน่อยผมคนหนึ่งไลค์ครับผมกดกันเลยคนฮ่า ในที่สุดเอาละวันนี้เนี่ยจะต้องล้างเผาป่าพันหมดเลยนี่แน่มันไส้ แม่เอามาเป็นฟืนเนี่ยเราจะลดกันแล้วเนี่ยเรื่องรู้สึกว่ามีขวานเทพเนี่ยบอกเลยว่าทำทานเราขายทั่วประเทศได้ได้จะโดดเชียวนะไหนนี่อู้ป่าไม้ยังเลยขอขุดหน่อยละกันนี่เฮ้ยป่าไม้ไม่ไรถ้าเราตกเราก็ปลูกใหม่แค่นั้นแหละไม่มีอะไรยากเนาะใช่ไหม แค่ปลูกไปเรื่อยเฮ้ยธรรมชาติดีๆเลยเนี่ย โอเคฮึบฮึบนี่แน่ ฮึบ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 อืมโอเคมาโอ้โหโล่งโจ้งเนี่ยเจ้านายอยากจะตัดยศสิฮะเอาทำไมจอนี่ทำไมอ่ะ เจ้านายฮะเราต้องรักโลกปลูกต้นไม้นะเจ้านายฮะ อืมรักโลกปลูกต้นไม้เหรอมันก็ดีนะแต่มันจำเป็นไงธุรกิจของฉันเนี่ยต้องกับว่าต้องมีฐานเนี่ยนี่ดูนี่อึบนี่แน่อ้าเป็นไงโอ้โห แต่เจ้านายฮะเอ่อตัดเสร็จก็ปลูกด้วยฮะอ่าก็ได้ก็ได้สนสียังโถ โอเคมาวันนี้ถ้าไปเผาเป็นถ่านแล้วก็คงจะดีไม่น้อย โตอืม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 โตมันจริงเลยแม่โอ้โห สุดยอดแม่เป็นไง แต่เจ้านายฮะเจ้านายไม่สนใจเอ่อดูต้นไม้บ้างเหรอฮะต้นไม้มันก็คือต้นไม้นะมันจะมีอะไรมากกว่านี้เหรอฮะก็มันมีต้นไม้อะต้นไม้ที่นาต้นไม้ขาวต้นไม้ปกตินะฮะ มันก็จริงอ่ะอันนี้ต้นอะไรนะขอสักต้นได้ไหมเออนั่นต้นของผมนะฮะต้นอะไรต้นไม้อะโอ้ยต้นไม้ฤดูร้อนอ่ะต้นไม้อากาเซียเหรอน่าสนใจเลยขอ ขอสักช็อตได้ไหมเออไม่ได้นะฮะอ่าก็ได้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 เซาซียังโถเอาล่ะเอาเจ้านี่มาเป็นนี่เนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่แน่ เอามาเป็นอ่าขวานสุดเทพของเราเนี่ยที่จริงก็ไม่ใช้นี่นะแต่มีขวานเป็นแล้วนะแต่ว่าบอกให้นี่ไง แต่ทีเดียวล้มกันแต่ทีเดียวล้มหมดเลย ปื๊ดนี่แน่มันก็ใช้ได้อยู่รวดเร็วอยู่นะนี่ปื๊ดอืมปื๊ดไอ้ปื๊ดไอ้ปื๊ด ไอ้ปื๊ดอืมอืมโดนปื๊ดเดียวปื๊ดได้ลูกโอ้โหโอ้ของโคตรดี แต่ว่าเอาไว้ค้นหาที่ดีดีกว่านะ เจ้านายฮะพิพิธภัณฑ์ต้นไม้จัดนะเจ้านายไม่สนใจดูเหรอฮะ อ่าก็ได้ก็ได้เชอะถ้าไปดูจะเจอต้นไม้ที่ดีก็ได้อืมขอมาจอนนี่แต่ผมไม่ให้เจ้านายตัดต้นไม้นะฮะเหรอไม่เป็นไรนะแม่ขอแล้วกันไอ้ไปนะพิพิธภัณฑ์ต้นไม้ไหนซิไหนเอ่ย เพื่อนจะบอกว่าเจอต้นไม้ใหม่ๆแล้วไปปลูกเนี่ย <laughs> ไหนเอ่ยไหนเอ่ยไหนอ่ะนี่เหรออืม มันพิพิธภัณฑ์ต้นไม้ยังไงอ่ะโอ้ยโคตรสวยเลย เฮ้ยโคตรสวยเลยโอ้โคตรสวยเลยมันสวยยังไงถามก่อนนะนะไอ้นุ๊บเฮ้ยนายมันตาโถนายไม่ดูไม่ออกแต่เพื่อนนะเออนายดูไม่ออกเลยเพื่อนดูไม่ออกยังไงมันมัน มันก็ต้นไม้ปกตินะ นายไม่เข้าใจนายต้นไม้ต้นอื่นสิเพื่อนต้นไม้ต้นอื่นอ่ะเออต้นไม้ปกติแล้วยังไงต่ออันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยนายดูดิต้นไม้เนี่ยมันซ่อนสยายปีกสยายปีกเออฮะ แล้วยังไงต่อน่าสัญญายปีกแล้วมันก็แบบสุดยอดมาเพื่อนมันแบบทั้งใหญ่แล้วก็ทั้งแบบผีบรานไม่สุดยอดเลยสวยงามสุดยอดเลย แล้วทำไมตัดได้เปล่าขอตัดได้ไหมเฮ้ยไม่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 ให้ตัดอย่าเพื่อนนะเฮ้ยไอ้นี่ตัดต้นไม้ครับคุณตำรวจเออเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยนี่นี่นี่จับเลยเหรอแน่นอนนี่ต้นไม้ว่าหายากกันรอบร้อยปีนะร้อยปีเหรอเออเดี๋ยวปลูกใหม่ให้ได้เอาเปล่าว่าเอาเปล่าเล่นเป็นผมเปล่านี่มันจะมาเงยหัวเลย ไปไปยุ่งไปไปยุ่งไปคนตัดไม้เอ้ยไป โอ้โหให้ได้ ดูนะดูนะอะไรนี่ดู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  ดูเป็นไง ไอ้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 สารเลว <laughs> สารเลวอะไรเขาเรียกว่าเออเป็นการแบบทดสอบไงต้นไม้ไม่ดีไง จะเราไปแจ๊ะสักทีหนึ่ง <laughs> รอตอนคืนนะมึงเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งตอนคืนใช่ไหมได้รอสักครู่หนึ่ง เอาตัดไม้ก็ดีกว่า ชึบอืมแนวเวลาสีเนี่ยโอเคมีใครอย่างงี้รับรองมรดกโลกใช่ไหมได้เลย ได้เลยเอาล่ะขนแกะสีขาวนี่ผมผมสีขาวปุ๊บนี่เด้งมาใหม่เฮ้ขอเล็มหน่อยละกัน ขอเล็มเหมือนกันสักไหนนะต้นไม้ระดับโลกเหรอเอ้ขอเล็มสักชิ้นได้ไหมนะ อืมเนี่ยต้นไม้ระดับโลกเหรอ มันก็ต้นไม้ทั่วไปนี่หว่าโอ้โหหลอกลวงหลอกดาวโอ้โหแล้ววันนี้โถยทุบแม่งเอาแบบ อืม อะไรอ่ะเดี๋ยว มีทางลับต้นไม้เหรออะไรเนี่ยฮะไอ้มันต้องซ่อนของดีแน่เลย <laughs> สวัสดีเอ้ย ใครเนี่ยเฮ้ยเธอเป็นใครเนี่ยฮะ โอ้ยอะไรเธอคุ้นๆมาจากละครเกมไหนมันคุณเฮ้ยไอ้เนี่ยเอ้ยอะไรอ่ะ ผมมีของสีเขียวเลยดาบใบไม้เนี่ยฮะไหนนะเธอเป็นเทพไม้เหรอแล้วดูแล้วดูชื่อดิเทพไม้อู้เนี่ย <laughs> อะไรเธอต้องการอะไรบอกอะไรเหรอ อะไรแบบยินดีรู้จักเหรอทำไมไม่ทำไมไม่มีเสียงพากย์ผู้หญิงอ่ะ อ๋อไม่มีคนพากย์ให้ ไม่เป็นไรเอาไปเดี๋ยวคอมใบก่อนแล้วกันนะเออโหแต่เธออยู่นี่มานานเลยเนี่ยฮะโอ้โหปกปักรักษามีเลยมี <laughs> เซนสลามีหอยมีเห็ดแล้วก็มี อ๋อของต่างๆโอ้โคตรเจ๋งเลยเธอเนี่ยฮะนี่อะไรอ่ะ ฮะมันจะบอกใบ้ว่าตรงนี้มีของเหรอคือทุกต้นไม้จะมีทางลับอย่างนี้เหรอ เอ้ยน่าสนใจดีนะเฮ้ยของมากนะโอเคถือว่าจะไว้แล้วกันไม่ให้ตัดต้นไม้กันนะ อะไรนะอยากให้เชื่อใจต้นไม้เทพมันเหรอ อ๋อนี่คือของจริงกันเถอะอ๋อ โอเคครับผมจะไม่ตัดไม้แล้วครับเดี๋ยวผมอ่าถ้าผมถ้าผมตัดผมจะตัดคืนนะ ใช่เขาจะเปล่าโอ้ขอบคุณมากครับผมละครใบนั้นเลย โอ้ยอย่ามีแซวผู้หญิงยังเลยเว้ยอ่าขอบคุณมากครับผมคุณเทพไม้แม่ skin สวยเลย <laughs> โอเคผมจะอุดท้ายแล้วนะครับผมขอบคุณครับ ฮึบ โอเค อ๋อมีเทพไม้สิงสถิตอยู่โอเคของจริงครับของจริงไม่ยุ่งละโอ้ต้นไม้ของจริงแฮะเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเอาล่ะเราสัญญาเท่านั้นแล้วว่าถ้าเราตัดต้นไม้ต้องปลูกกลับด้วยนะ นี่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 โอเค เอาล่ะได้เวลาตามหาต้นไม้ที่มีทางสีเนี่ยอีรอชาร์จดีกว่ามืดแล้ว เฮ้ยง่วงนอน ต้นไหนวะต้นไหนหวานต้นไหนวะขอหน่อยทางลับแบบมันต้องเป็นต้นไม้เฮียบลึกลับแน่ๆเลยไหนสิมีทางใบด้วยโห เฮ้ยใครมาทำอะไรวะเนี่ยอะไรอะ อะไรหนูไปขึ้นเฮ้ยนายใช่ไหมนายเป็นคนทำลายรั้วใช่ไหมทำลายอะไรวะตูก็นั่นถูกตัดไม้ดีๆหึทำลายเหรอไม่ไม่รู้อะไรไม่รู้นายคนตัดไม้ใช่ไหมเออไม่มีนะไม่มีจริงพูดเลยสาบานหน้าเทพเจ้าต้นไม้เลยเอายังไงก็เชื่อเนี่ย เออก็ไม่เชื่อหรอกแต่ว่าเขามีจริงด้วยนั่นแหละเรียกว่าเชื่อเฮ้ยแล้วเงียบไหมให้ทำเงียบไหม ไม่ทำเว้ยเฮ้ยยำบีกันเราตรงๆดิเพื่อนบอกไม่ทำอ่า ถ้าทำใช่ไหมอ่าอ่าออกออกให้ซ่อมเลยเฮ้ยมันได้อย่างงี้เพื่อน นายมันพูดผู้ชายยังเลยดูผู้ชายบ้าบอเลยตูไม่ทำโว้ยอ่าช่วยซ่อมนะ อ๋ออ๋อโอเคไหมปกติอืมโอเคปุ๊บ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 โอเค ปึ๊บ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 มา ปึ๊บโอเคเอา พี่โถย ทำอะไรของไหน เออนะขอโทษโอเคมาอ่ะจบใช่ไหมโอเคยังเยี่ยมเลยเพื่อนนายเป็นคนดีจังเลยเฮ้ยนายเป็นคนดีจังเลยคนดีก็บอกเลยไปแล้วโอ้ ต้นไม้มันน่าสนใจเพื่อนตอนนั้นไม้มันน่ะเดียวอะต้นไม้เนี่ยวะเดียว มันยังไง ฮะนี่เหรอ บอกนะว่านี่คือคำใบ้ของเทพเจ้าใบไม้โอ้ หมั่นไส้ ฮึบ สามองศา โอ้โหโอเคแต่ทำไมงี้เหรอไหนสิฮึบฮึบเฮ้ยเฮ้ยจริงด้วยเหมือนที่เทพเจ้าใบไม้บอกเลย โอเคจะจะไม้โอเคเอาละ ลงไปข้างล่างซิมีของอยู่ โอ้ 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 ของจริงเฮ้ย โอ้ยหนืดโอ้ โอ้ยเหรอเรื่องอะไรเนี่ย มันคือของอะไรเฮ้ย มันอะไรชุดเกราะไม้เหรอ เฮ้ยโอ้ไม่ไม้ด้วย นี่คือสมบัติลับใช่ไหมเนี่ยอืม โอ้ชุดเกราะไม้เหรอโอ้เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้เดี๋ยวชุดเกราะไม้ขนาดนี้เลยเหรอโอ้โห โอ้ดาบไม้กับโล่ไม้โห ทุกอย่างพร้อมเลย โอเคเอาละได้ของมาแล้วขึ้นไงอย่างนี้เหรอฮึบโอ้ โอเค อยู่ถึงไว้ต่อฮึบ เอาละไปถึงไว้แล้วก็เอาดีวางไว้เฮ้ยผมไม่โตต่อใช่ไหมมามามามันโตต่อแน่นอน เอาละอีนี้ก็ขอบคุณมากเลยโหนี่เหรอเทพเจ้าไม้คือมันให้เราสานต่อเหรอเฮ้ย ของตีดีเนี่ยเชียวไหนโอ้โห โอ้ เอาจริงนะเหมือนนักรบไม้แบบ <laughs> เราไปรบสู้อย่างเลยปึ๊บโอ้โห สวยงามไหนโอ้ตีโคตรไวอืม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  ปิ้วปิ้วโอ้ย บันช็อตไหนไก่ย่างภูเผาโอ้ยหนึ่งชิ้นขอบคุณครับเฮ้ยเป็นของที่ก็ดีไอ้สมแล้วเป็นเทพ <laughs> สมแล้วเป็นเทพไม้มาผมโห แต่ต้นไม้น่าเจี๊ยงเลย หยุดได้หยุดเลยหยุดเลย โถ่นั่นอะไรวะเนี่ยชุดกอดไม้เต็มตัวเลยเฮ้ยนะของดีนะเฮ้ย เจ้านายเจ้านายเชื่อเทพไม้เหรอฮะไม่ไม่เชื่อเราจะขอมันหาล่ะ ใช่ไหมจะหมาเออเป็นไงขอว่าเลยโอ้โห ไม้โคตรดีเลยโหไม้นี่คงสู้เหล็กได้เนี่ยเฮ้ยชุดกล่องเทพไม้โอ้โหดูความสามารถสิโอ้โหสองคูณสี่สุดยอดเฮ้ยของก็ดี